สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ เอฟ ซี ของยายร่อนสาวอุบลคนเดชอุดมจ้าพี่น้อง เช้ามื้อนี้พ้อกันอยู่ในสวนหน้าบ้านนะจ๊ะ สวน สวนครัวหน่อยๆจ้ะ สิพามาเบิ่งบักพริกแซงเนาะจ้ะเนาะอยู่ในนี้เราก็ปลูกหลายอย่างอยู่ในวงบ่อซีเมนต์เราก็ปลูกเนาะจ้ะ มาเบิ่งบักพริกแซงพริกช่อเนาะจ้ะเนาะปลูกได้เดือนหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าต้นกล้าเพิ่นก็แก่แล้วล่ะจ้ะ ต้นกล้าแก่ ต้นกล้าอายุหลายเนาะต้นกล้าใหญ่เอามาปลูกลงลงดินได้ เดือนเดียวเนาะจ้ะเนาะ ออกดอกแล้วเป็นช่อเป็นแสงคือเพิ่นว่าเนาะจ้ะนี่นะ นี่พี่น้อง มันสิเป็นช่อ ข้อยอยากได้แนวมาดนแล้วจ้ะพี่น้องข้อยอยากได้มันก็ได้อีหลีได้ดังใจข้อยละบัดนี้ข้อยก็สิเก็บพันธุ์เอาเองเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็สิขยาย เก็บพันธุ์ขยาย <coughs> แล้วก็ปลูก หลายๆพอได้ ได้กินได้ใช้ใน ครอบครัวเนาะจ้ะเนาะ พริกแซงจ้ะพี่น้องพริกช่อเราปลูกแค่เดือนเดียวเองเนาะจ้ะเนาะนี่ เพราะว่าต้นกล้าเพิ่นมันมันแก่เนาะ ปลูกเราก็บ่ได้ปลูก เฮ็ดร่องยกร่องพิถีพิถันอิหยังเนาะจ้ะเอามาปลูกใส่ สอบปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะนั่น ปลูกลงในสอบปุ๋ย แค่เดือนเดียวเนาะจ้ะ ติดดอกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาอัปเดตเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาชม มันก็ใส่ปุ๋ยเปลือกไข่ ไข่เรากินแล้วเราก็ ตากแดดให้มันแห้ง เราก็เอามาใส่ในอันนี้ หลุมอันนี้เราเนาะจ้ะ บ่ได้ใส่สารเคมีแต่อย่างใดเด้อจ้ะสวนนี่ สวนเรานี่เน้นอันสุขภาพนะเพื่อสุขภาพกิน อินทรีย์ผักอินทรีย์จ้ะ ถ้ามัน บ่งาม มันบ่รอดเราก็ ลกถิ่มปลูกใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อ่อนซ้อนเนาะจ้ะพริกช่อพริกแซง พาพี่น้องมาอัปเดตเป็นระยะระยะจ้ะพี่น้องเป็นเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ สมชื่อพริกแซงแต่ไปเห็นของเพิ่นมันงามเนาะต้นหนึ่ง ไปเห็นของแม่ใหญ่รวยมัน มีต้นเดียวนะเพิ่นปลูกใส่กะละมังไว้มันเป็นแสงก็อ่อนซ้อน ก็อยากได้นำเราเนาะเราก็ มันสุกแล้วก็เก็บมาให้สองหน่วย แกะใส่กระถางไว้ก็ได้ละจ้ะได้พันละ ได้สี่ห้าต้น สี่ห้าต้นเฮาก็ ขยายเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ต้นนี้แห้งคักพี่น้องต้นนี้แห้งดก ช่อนี่ ต้นนี้ก็กำลังเป็น วาดภาพเบิ่งเนาะค่ะแม่นถ้าปลูกเป็นสวนเป็นไร่เป็นงานคือสิอ่อนซ้อนเนาะจ้ะพี่น้องหน่วยมันนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันต้นกล้าเพิ่นที่ ยายรวยเก็บหน่วยบักพริกมาให้สองหน่วย นี่จ้ะพี่น้อง บักพริกที่ยายรวยแล้วเก็บหน่วยสดมันมาหายหน่วยเอ่อหน่วยสุก เขาก็มาหว่านได้สี่ห้าต้นนี่เขาก็แยกลกมาลกมาช้ำไว้ในถุงดำก่อนนี่ นี่สามต้นเนาะ บางทีเขาเสียมันใหญ่ค่ะนี่ว่าจักคือ มันยังเหลืออยู่ในคุต้นหนึ่งคุในคุที่ข่อยเอา บักพริกฝังไว้ แล้วสิพาไปเบิ่ง รถเด้อลูกเด้อพี่น้องพาเข้ามารถ นี่จ้ะ มันอยู่นี่โอ้เดี๋ยว โอ้ขยายมานี่อันอีกถุงหนึ่ง อยู่นี่ก็สองต้นพี่น้อง ไปหาต้นแล้วเนาะ นี่ผู้ที่เคยถมไว้เขาเอาหน่วยมันแก่ลงนี้เนาะพี่น้อง นี่ นี่ ยังต้นหนึ่งอยู่ในคู่ อันนี้ต้นต้นกายี่หลาเนาะ ต้นนี้สิเอาใหญ่ค่ะนี่ละคือ วัชพืช เดี๋ยวสิใหญ่ออกมามาไว้บางนี่ใหญ่ออกมา กลางๆ นี่ ถ้าบ่ได้ฉีดยาจ้ะพี่น้องมันก็สิมีหนอนนอนในหอมในผักค่ะ เดี๋ยวก็สิมา หาหนอนในสะระแหน่ก่อนนะ เห็นบ่นี่ใบมันโกบเบิดแล้วนี่ มันมาเล่น เฮาบ่ได้ฉีดยามันละเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศสวนหน่อยสวนครัวหน่อย จ้ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ ให้เบิ่งพริกแสงโตะอยู่ในดินค่ะ นี่จ้ะ กำลังเขียวงามคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง พริกแซงพริกช่อ กำลังติดดอกเนาะ มันเป็นเบิดนี่ก็ พอได้เล่มอยู่ดอกสิพอได้เล่มอยู่ดอกจ้ะพี่น้อง ปลูกง่ายๆเนาะจ้ะนี่ก็ปลูกลงดินก็เน็บเน็บ เน็บไว้ก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังก็เอาอัน น้ำอันน้ำมันขี้งัวเนาะจ้ะ มาลด ในโคนเพิ่น สวนนี่ก็สวนหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง ที่บางหน้าบ้านเนาะเขาก็ขุด โยกร่องขึ้นเพื่อบ่ให้น้ำขังเนาะจ้ะ เป็นร่อง เขาก็เอาบักพริกมาเน็บในนี่นี่ก็ยี่สิบต้นแล้วจ้ะพี่น้องยี่สิบต้นขึ้น แต่มันเป็นมันเบิดนี่ก็สิ ได้กินเดินเติบอยู่เนาะจ้ะเนาะ บักพริกนี่มันมันทน มันบ่ตายง่ายมันก็คือกันกับบักเขือเนาะจ้ะคันต้นแก่เราก็ทำสาว เน็บออกเอออันหนีบออกหนีบกิ่งหนีบรีดใบอิหยังเพิ่นออกมันก็สิแตกขึ้นมาใหม่ จ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะเอ่อ สาวอุบลคนเดชอุดมหรือว่ายายหลอนเนาะจ้ะเนาะ เอ่อขอพระเยซูคริสต์อวยพระพรพี่น้องเด้อจ้ะ จังค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งบักพริกแสงบักพริกช่อซื่อๆเนาะจ้ะเนาะ ก็มีหลายอย่างอยู่ที่เฮาสิถ่ายให้เบิ่งอัปเดตไปเรื่อยๆวนไปอยู่นี่ล่ะจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้า